โชว์รูม Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่สวัสดีค่ะ และวันนี้นัดมีรถอะไรมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะ นัดก็มีรถ Honda City รุ่น 1.5V สีขาวปี 2016 คันนี้มานำเสนอค่ะ สวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 398,000 บาทค่ะ ราคาสามารถจับต้องได้ง่ายๆมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า สวยไหมคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะคะ ภายในตัวรถนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ดูสะอาดตาสวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำ วิทยุจะมีทั้งวิทยุ FM AM นะคะ ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติ มาพร้อมปุ่ม Push Start นะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ จะกว้างขวางมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้ถึง 2 ใบ มาพร้อมอุปกรณ์ช่วยเสริมแม่แรงเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่ชมรถ Honda City คันนี้ไปแล้ว ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ได้เลยค่ะ หรือกดติดตามที่เพจรถยนต์มือสองหาดใหญ่บายเซเรียนานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถแวะเข้ามาดูรถที่โชว์รูมเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ